อัปเดตสต็อก อันนี้รถเฮียเก้าหมื่น Camry เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้เก็บงานเลย เฮียบอกขายแสนสี่ Camry ศูนย์สามนะ อันนี้เก้าหมื่น อันนี้เท่าไหร่นะ อันนี้ลงไว้เท่าไหร่นะ ลืม <laughs> สองเก้าเก้าป่ะ Space Wagon สองเก้าเก้า ไอ้นี่รถพี่ลูกพี่ทูลฮิรัญยทรัพย์ไม่ได้ขายถ่ายให้ดูเฉยๆสวยป่ะ ลูกพี่ทูลแต่งสวยมากเลย แต่ผมยังไม่เจอตัวนะ แต่ว่าเขามาจะมาหาเฮียบ่อย รถลูกพี่ทูล อันนั้นอะไรนะ Estima สามแสนสอง อันนี้รถลูกพี่เหมือนกัน เก้าเก้า เก้าแสนเก้าหมื่นบาท รถลูกพี่เหมือนกันสาม e สามร้อย bluetec หนึ่งสี่สีเทา นะครับ Space Wagon เท่าไหร่นะ ลงไว้เท่าไหร่นะสองห้าป่ะ คันนี้เท่าไหร่วะ คันนี้ประมาณสามเก้าเก้าป่ะโอ้ยมันหน้าหน้าใหม่ด้วยดิ สี่แสนกว่า Camry Camry มาใหม่ ห้าแสนแปดปีหนึ่งห้านะครับ หน้าใหม่แล้วนะ หน้าใหม่หน้าใหม่แท้นะ ไม่ได้แปลง <laughs> ห้าแสนเก้าห้าแสนเก้าเออ อันนี้เท่าไหร่นะแสน แสนแปด แสนแปด ดีเซลด้วยนะ วันนี้เราเข้าใหม่เยอะอ่ะ เมื่อกี้ Camry ก็เข้าใหม่ Accord Accord เท่าไหร่วะ ขายเท่าไหร่นะ สามสองป่ะ ติดแก๊สนะ เบนซ์ยังขายอยู่นะหกเก้า หกแสนเก้ายังขายอยู่ยังขายอยู่ มาดูกันได้ Camry นี้ก็ เท่าไหร่นะสองเก้าเก้าป่ะ สองเก้าเก้าปีศูนย์เจ็ด อันนี้ ยังไม่บอก <laughs> ยังไม่บอกว่าขายเท่าไหร่ เดี๋ยวมี ประมาณเก้าหมื่นเก้าป่ะ อันนี้ก็มี นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ Adventure ไทยรุ่ง นะครับยังไม่เก็บงานเลย ขายไม่แพงมากประมาณแสนหนึ่งเจ็ดที่นั่ง เดี๋ยวดูเกียร์ก่อนเกียร์อะไร เกียร์ออโต้ด้วยเกียร์ออโต้ออโต้ นี่ก็เข้าใหม่มาเหมือนกันโอ้เขาเข้าใหม่เยอะมากเลยอ่ะ Kia Jumbo ป่ะ Kia Jumbo K สองห้าสองพันห้า นี่ขายเท่าไหร่ สองแสนกว่าบาท มันปีใหม่ตัวนี้มันปีเท่าไหร่นะปีครับบอกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดอะนะครับ ยังไม่ได้ลอกสติ๊กเกอร์เลยเดี๋ยว ลอกสติ๊กเกอร์แล้วจะมาถ่ายให้ดูใหม่ หาที่เดินก่อน หาที่เดินอยู่ตรงไหนวะ เข้าไปดูด้านในก่อนนะ มีอะไรบ้าง รถเข้ามาเยอะเลยมาถ่ายให้ดูกันนะครับ ช่วงนี้รถเข้าออกเร็วเหมือนกัน แสนแปด แสนแปด เฟียต้าแสนแปด อันนี้เจ็ดแสนห้านะครับ เบนซ์ เอส สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี แม็กสิบเก้าป่ะแม็กเบอร์เริ่มเลยอ่ะ ซันรูฟ เจ็ดแสนห้านะครับอันนี้ คันนี้เท่าไหร่สองเก้าเก้า วีโก้ดีเซลเอ้ยวีโก้เบนซินนะ สองเก้าเก้าปีสิบห้าด้วยจัดได้สามแสนกว่า เหลือคันเดียวแล้วหมดแล้ว อันนี้แหละห้าห้าห้าสี่ห้า Camry Camry สวยไหม Camry กำลังเก็บงานอยู่ เฟียต้าอีกคันหนึ่งแสนแปด แสนแปดแสนแปด คอมพิวเตอร์ เก็บงานหมดแล้วรถพร้อมใช้นะครับรถพร้อมใช้ ราคาโปรพิเศษเหลือแค่แสนหกนะครับปรับลงมาแล้วเหลือแสนหก สามพันดีเซลเกียร์ธรรมดานะทำหมดแล้วล้อใหม่ยางใหม่นะครับ สีสวยนะครับสีเดิมสวยอยู่แสนหกพอจัดไฟแนนซ์ได้แสนหกฟรีดาวน์แจ๊สปีสิบเอ็ดแสนหกเก้านะครับเอ้ยสองแสนหกเก้าสองหกเก้านี่สเปซวากอนนี่อันนี้เข้าใหม่ดีเซลดีเซลดีเซลป่าวะ เดี๋ยวไปดู แอคคอร์ดยังอยู่แอคคอร์ดแปดหมื่นแปดเดี๋ยวไปดูดีเซลป่ะไม่รู้ แอล ที แซด น่าจะเออ วี ซี วี ซี ดี ไอ ดีเซลคันที่แล้วใส่สองเก้าเก้าอ่ะไม่รู้คันนี้เฮียแกขายสองเก้าเก้าป่ะคันที่แล้วขายสองเก้าเก้าเบนซ์คันนี้ก็เท่าไหร่นะสองแสนสองนะครับสองแสนสองสวยๆนะครับ เอส สองแปดศูนย์ สองแสนสอง สามแสนสาม ดีแม็ก เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าหน่อยสามแสนสาม ดีแม็ก ออโต้สามพันออโต้นะ แคปสามพันออโต้ สามแสนสามจัดไฟแนนซ์ได้สามแสนสามเลยจัดได้เต็ม ปีสิบเอ็ด นะครับ นี่เข้าใหม่เพิ่งมาเลยแสนกว่าบาท ปีประมาณสิบสิบเอ็ดเนี่ย แสนกว่าบาท ติดแก๊สแล้ว เครื่องสวยหน้าสวย น็อตสวยหมดเลยอ่ะน็อต หน้าเดิมนะหน้าเดิม สวยอยู่สวยอยู่ เพิ่งเข้ามาเลยสี เหมือนจะเป็นเทาดำ นะจ๊ะกำลังเก็บงานอยู่ แต่รถเดิมเห็นไหมน็อตเนิร์ดเดิมเลย เก็บงานก็จองได้นะจองห้าพันจัดไฟแนนซ์ได้เต็มจัดไฟแนนซ์ได้แสนสามอ่ะแสนสามแสนสี่อ่ะ ขายอยู่ประมาณนั้นแหละแสนสามแสนสี่ Ford Ranger Hyryder Cab Auto Cab Auto เท่าไหร่นะสามเก้าเก้า สามแปดแปดก็ขายปะลดไปหมื่นหนึ่งปะเอาไหม สามแปดแปดนี่ราคาเท่าเกียร์ธรรมดาเลยนะ <laughs> ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาขายอยู่สามแสนหกนะ <laughs> นี่ตัวสูงเกียร์ออโต้นะขายสามแสนแปด สามแปดแปดมาดูกันนะ นะครับจะไฟแนนซ์ได้เต็มนะ สามแปดแปด ไอ้รถพี่ มาได้ติดต่อเฮียครับนะครับรถ เอส สองแปดศูนย์ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่นะครับ สองแสนสองครับพร้อมทะเบียน เบนซ์ E อะไรวะดีเซนตอนนี้รถเข้าใหม่ ดีเซนเข้าใหม่ ซี ดี ไอ อี สองสองศูนย์ ซี ดี ไอ เป็น ดีเซลนะครับปีสองพันสอง สองพันสองดีเซล เฮียบอกขายแค่สองแสนสี่จบจบ ดีเซลนะ ราคาเท่าเบนซินเลย <laughs> เบนซินก็ราคาเนี้ยที่ขายเคยขายไป ตรงยัง ตรงยัง นะครับเพิ่งขายไปก็สองแสนสองแสนสี่เนี่ยเบนซินราคาเท่าเบนซินเลยแต่เครื่องนี้ดีเซลนะ คันนี้มาแล้วสองเก้าเก้า เอส สองแปดศูนย์ สองเก้าเก้าขายโคตรถูกอ่ะ นะครับได้ล้อก็คุ้มแล้วเนี่ยดูดิ ล้อ ซี แอล เอส ป่ะ นะครับ Harrier วีออส วีออสนี่ขายเท่าไหร่วะ เอ่อ สองสามอ่ะสองสามสองแสนสาม อันนี้สอง เก้าเก้านะครับ Ford EcoSport สองเก้าเก้า Auto นะครับ Auto Auto สองเก้าเก้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วยนะ เอ๊ะลดลงมาเลยนี่หว่า สองเจ็ดเจ็ดเอาไปสองเจ็ดเจ็ดพอนะสองเจ็ดเจ็ด ลดเลยสองหมื่นจบ โอเคไหม <laughs> สองเจ็ดเจ็ด คันนี้ก็หนึ่งเก้าเก้านะครับ นี่หนึ่งเก้าเก้าเนี่ย อันนี้สองสี่ ดีเซลกับเบนซิน นะครับ งงเลย นะ